ปล่อยแม่ง
มันเป็นโรคอะไรชอบพูดนะไม่ใช่ว่า
มันจะด่าอะไรก็ช่าง
ไว้มันกินส้มตำแล้วใส่ถุงมือที่บ้านแล้วหนูจะเชื่อ ว่าสกปรก
ถักเปียมันไหม ถักให้หน่อยดิ โอ้ยถักเปียมันด้วยชอบ
เอาเป็นกลางการหรือว่า
เนี่ยถักอย่างเงี้ยลูกถักแล้วให้มันปิดแบบว่า ทำให้เรารู้เหมือนทำเหมือนเรา หน้าผากแคบอะ <laughs> ถัก
ไม่ มันไม่น่าจะแคบได้พี่เพราะมันใหญ่มาก
เดี๋ยว
<laughs> โทษนะพี่ พี่ทำตัวเตี้ยๆดิ
เอา เตงเอาตรงนี้ได้ไหมอะลูกอ๋อทำอย่างนี้ใช่ไหมสองข้างใช่ไหมลูก
ได้ได้ ใช่ค่ะสองข้าง
เออสองข้างก็ได้อะ
หรือจะเอาข้างเดียว ข้างเดียวมันจะแบบเจ็บหัวไหมอะ
นี่ร้านยำหรือผับครับไม่ทราบ ได้ไหมลูก
ได้ค่ะได้
ลูกค้านั่งกินเสร็จแล้วหมดเวลาไปแล้วกูขี้เกียจยืนแล้วกูเมื่อยกู แล้วเออโย
อันนี้นอกร้านอันนี้นอกร้านนะคะไม่ใช่ในร้าน
สดมากแม่ อันนี้อยู่นอกร้านค่ะนั่งอยู่นอกร้านกัน เจ๊ชูรสแน่ๆยังไงก็ใช่ <laughs> กูเกลียด
ทำไมมันสะดุดเหรอพี่
ไม่รู้ว่าลูก คิดถึงเอาอีกแล้วคิดถึงแล้วว่ะ คิดถึงอีกแล้วว่ะ อีดอกคิดถึงเก่ง เลี้ยงไหมล่ะเลี้ยงเจ๊สัก2 ขวดไหมล่ะ เลี้ยงไหมล่ะ เลี้ยงไหมล่ะ เลี้ยงเจ๊สัก2 ขวดไหมล่ะอันนี้คือเจ้าของร้าน48 บาทนะครับผมนี่
แค่หนูนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะฟรีๆหนูก็ไปแล้วค่ะ
เจ้าของร้าน48 บาทนะคะใครผ่านไปผ่านมานะคะแถวแหลมฉบังนะคะแวะหาแวะนั่งชิลกันได้นะคะร้านอยู่ตรงติดกับร้านสบายคอนะคะอยู่ตรงข้ามกับ ห้องที่เบียร์พักเลยค่ะ เป็นร้านแบบร้านเป็นแบบชิลก็มี เต้นก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ผัวหนูไปกินบ่อยนะร้านเนี้ย
ตลกจริงให้เด็กเวลาซื้อโอเลี้ยงที่เซเว่น มาเลยให้3 ขวด เอาอีกเล็กอีดอกมึงนี่มันจริงๆเลย เลี้ยงแม่3 ขวด เดี๋ยวเลิกงานก่อนเดี๋ยวเจ๊ไป เลิกงานเจ๊ไป
ทำไมพี่ทิ้งหนูวะ
ไปส่งเจ๊ไหมล่ะไปนั่งกับเจ๊ไหม
ได้ดิรออะไรอ่ะ โหหนูไปบ่อยร้านเนี้ย
อ๋อไปแต่ร้านนี้ผู้ชายหล่อเยอะมากใครมานะคะแนะนำให้ไปนั่งร้าน
ยกขวดหนูไว้คนนึงก็ได้
48 บาร์นะคะร้าน48 บาร์ครับผม มีดนตรีสดนะคะนักร้องร้องเพลงเพราะ
นัก มือกลองมือดนตรีเอ้าหล่อทุกคนค่ะ
โลดวิสีเล็บสวย ชอบสีเล็บสีนี้อะ <laughs> เจ๊ถึงถักไปอีกข้างอีกข้างกว้างเหมือนเดิม
เออจับไว้ข้าง
เจ๊ซื้อที่ปิดเมงอันไหนอ่ะ
จับไว้ข้างนี้ เหมือนเด็กอายุ12 13อะไรเงี้ย
ผู้หญิงเซอร์ไงแม่เซอร์เล้งนี่อีดอก
แบวมากแม่
สวย สวย สวยสวยอุ้ย สวยพอแล้วกูเจ็บหัว <laughs> มี1 ล้านแล้วตอนนี้
หนูก็2 ล้านนะ นับรวมหนูด้วย
ไหนว่าอยู่ห้องสวดมนต์ ก็เจ้าของร้านเขาให้กินเบียร์ฟรี3 ขวด แล้วร้านที่เขาตั้งอยู่ตรงข้ามร้านกูเลย ขายดีไหมครับวันนี้มาเรื่อยๆครับ
แต่ทะเลหมดแล้ว
ลงทะเล เหมือนหนูเลยเจ๊ต้องเปิด The Ghost ฟังไม่งั้นนอนไม่หลับเหมือนคนโรคจิตอ่ะใครเป็นเหมือนเบียร์มั้งวะ บางทีเราอยู่คนเดียวอ่ะแต่เปิดเรื่องผี
เออผัวหนูว่าเป็น
ผีอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เราอยู่อ่ะเหมือนถ้าผีในห้องพัก ผีในหอพักหรือผีในอพาร์ตเมนต์ผีอะไรอะไรเงี้ย กูไม่เปิดนะกูกลัว
แฟนหนูก็เปิด
สีเล็บนี้สวยมาก
แฟนหนูเปิดหนูบอกว่าเปิดเบา
ขอดูงูหนูได้ไหมครับ
ๆดูเลยนะ
ดูงู
<laughs>
ผมขนาดนี้ต้อง10 ไม้แล้วมาแม่มา เอาจริงเจ๊ หมดอารมณ์ทางเพศไปนานละ พักแล้วเจ๊
เขาเรียกว่าเซ็กเสื่อม เซ็กเยอะจัดไง
พี่ก็ชอบฟังเรื่องผีน้องเบียร์ฟังจากไหนพี่จะฟังว่าหนูฟังจาก The Ghost แต่พี่หนูปักหมุดไว้เลยไม่ใช่แบบ
ใน Facebook หรอหรือว่าใน YouTube
หนู ไม่ใช่ใน YouTube ลูก
เออแฟนหนูก็ทักฟังไว้ มันแบบอัพโหลดเลยอะ
ใช่พี่เบสตั้งแบบติดตามแบบติดดาวแล้วพอมันมาปุ๊บมันก็จะแบบโผล่มาให้เราแบบเรื่องแรกอะไรอย่างนี้เลย
มันรู้ว่าเราต้องการจะนอนแล้วนะ
ใช่พอเราจะนอนปุ๊บเราเปิดเรื่องผีมันขึ้นมาเลยเป้งมาเลย กูว่าเปิดเรื่องผีผียังไม่ทันออกเลยอีดอกกูหลับแล้ว ผีบายหัวผัวบาย ถามพอลล่าดิพี่ว่าพี่เบียร์อ่ะใครไม่เชื่อถามเนี่ยทวีศักดิ์นวลคำวงเนี่ยพี่เบียร์ไม่ใช่คนเงียนใช่ไหม พอลล่ารู้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ FC รู้เจเบียร์ไม่ใช่คนเงียน พอ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เบียร์จะไอ้นี่เลยสวดมนต์ เบียร์จะสวดมนต์เลย
สวดให้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาไว้ละห่วงตัว จะเป็นสุขเป็นสุขเถือกอย่าได้มีกวางแลกกันเลย
เขาเรียกว่าเจ้านายเขาเจ้าเวรเจ้ากรรมมดเยอะไง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกียรเจ้ากรรม เออหนูก็ลืมว่ะ
อุ้ย เนี่ยให้มันเท่าๆกันแบบเนี้ย
ไม่เท่าหรอกพี่เพราะหนูเป็นคนถักเปียไม่เท่ากัน
ลองไปฟังเดอะช็อคบ้านเช่าในเชียงใหม่อย่างหลอนเขียนว่าไงพี่เขียนว่าไงบ้านเช่าในเชียงใหม่เหรอ โซมงกอยมึงถอยมงสวย มึงคุยมึงโทมงตอย ซึ่งมาถึงถอยมึงส่งกอย ไม่เลยแม่ไม่เลยแค่แม่มง บอกแล้วหมู่บ้านย่านนั้นกูแดกหมด
แดกอะไรพี่
ผู้ชาย
อ๋อ เข้าใจผิดมาตลอดนี่
เขาทุกคนรู้ FC รู้ว่าเจเบียร์ไม่ใช่คนเงียนบอกแค่นี้แหละ
แต่ว่าแดกหมดแล้ว
สมบสมบสมเตปังสวยสวยมงเต นั่งฮีนั่งไก่ เพลงอะไรก่อน <laughs> กูมั่วกูดิ นั่งฮีนั่งไก่ FC พิเศษจ้ะ เธอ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  เธอ
ฝั่งนู้นจะหลวมมาหน่อย
ไม่เป็นไรเราพี่หลวมอยู่แล้วใครๆก็รู้ว่าพี่หลวม สมมงเตยสำคง สมองน้องหงเตย อะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
สมถอยมึงส่งเตย
แค่ดูเฉย
ถักเปียได้เฮี้ยมาก
ๆด่ากูอีก
ถักเปียได้เฮี้ยมากเท่ากันมากดูมังถักมาแล้วดูว่ามังสวยมาก เป็นทรงที่เฮี้ยมากทุกคนมาดูด้วยมังแบ่งผมภาษาส่งตีงอะไรไม่รู้ แบ่งผมได้เฮี้ยมาก <laughs> เปียก้างปลาก้างพกก้างแม่มาหยองอย่างเงี้ยมันมาปักเปียไปเฮี้ยมาก มึงดูแบ่งผมก้างแบ่งผมนิวลาวังสองมา ดูก้างแบ่งผมของมัง แล้วดูด้วย
พูดมากเดี๋ยวดึงผมนะ
แล้วดูด้วยการแบ่งผมได้เคี้ยมาก เปียได้เคี้ยมากดูการแบ่งผมของมันข้างนี้หนาตึกข้างนี้บังจ่อยเลย แล้วเป็นทรงเคี้ยอะไรก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราดูก่อนข้างหลังเรากันเป็นอันพอ
ข้างหน้าเหี้ยมาก แล้วนี่คืออะไร นี่โผล่มาทำไมแล้วนี่ไม่มีนี่มีได้ไง
มีเดี๋ยวพี่หันไม่ตรงนี่ไง
มัน
มันเป็นจะงอยนะ
ส่งขี้หี่มากส่งผมอะไรของมึงและมึงแบ่งผมแบบไหน
แต่ดูข้างๆดูข้างๆ เห็นไหมทุกคนมันสวยมันเท่ากันแต่นี่อันนี้มันยานไปหน่อย มันแค่ยาน
ส่งถักผมได้เหี้ยมาก อุ๊ย
หนูไม่เกี่ยว
หยิบที่ทาเล็บให้พี่เบนหน่อยลูก
จะทาสีอะไรกัน
นี่แหละ พี่เบียร์เป็นคนที่เล็บเท้าสวยมาก สวัสดีทุกคนครับ ถักผมแต่
พี่ต้องเอาข้างๆออกมันถึงจะน่ารัก
ตรงไหนอ่ะออกเยอะมากและผมตรงนี้มันอยู่เหมือนหมอยเด็กมึง
จะมอยเด็กไง เอาข้างๆนู้นด้วยมันเหมือนยุค90นะพี่ที่มันมีม้วนๆอย่างเงี้ย
เหมือนเจ๊เตี๋ยวหอเตี๋ยวแตก พอล่ามึงจำได้ไหมตอนที่เบียร์สอนไหลหน้าผากอ่ะ ช่วงเราท้อนช่วงตอนที่ว่าเราหัวโลกกันอะพอเราหัวโลกกันปุ๊บแล้วเราก็จะมาสอนแต่งหน้ากันนะจำได้ไหม คนเฮี้ยอะไรแต่งหน้ายันตีสี่ <laughs> อีดอกคนบ้าเขียนคิ้วถึงตีสี่คิ้วข้างเดียวอีดอกเขียนตีสี่บ้าไปแล้วเขียนเสร็จลบเขียนเสร็จลบ
เขาพูดเยอะไง
<laughs> นาคำไฮหนึ่ง ทำแบบไหนพอมัดขึ้นแล้วมันดูเป็นแบบคนแก่ใช่ไหม เจ๊ถักเปียดูเป็นผู้เป็นคนเอาแล้วปกติมันกูเหมือนอะไรวะ
ก็คนแหละแต่ว่าแบบ
เหมือนผีบ้าเหมือนคนบ้า
เออ
เอา เพลงอยากเป็นป้าแตน ลูกค้ามารอก่อนแม่ค้าจะร้องเพลง
สวัสดีครับผม
เสียงพี่แบบ อุ้ยหนูชอบเพลงนี้
สวัสดีค่ะลูกค้า ฟังได้ก็ฟัง ฮัลโหลโลโล โลโล
หนูก็ชอบร้องเพลงนี้ตอนเด็กๆ หนูเกิดทันเพลงเนี้ย
โลโลโล ไปปรับไปด้วยนะ ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจเธอเธอไม่ใช่เธอ บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ แอคโคไม่มีเลย ให้แต่เธอคนเดียว โปรดอย่าแบ่งใจเธอไป ลูกค้าจะรำคาญไหมคะ กับคนที่มีรักเดียว ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือครึ่งเสี้ยว เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอ คนเดียว กูขำตรงไม่มีแอคโค So here แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว ฮัลโหล เปิดร้านหรือเปล่าวันนี้
เปิด
3 ขวดใช่ไหม
3 ขวด
ทุกคนเป็นพยาน ทุกคนเป็นพยานก่อนเป็นพยาน ฟ้าดินเป็นพยานนะถ้าไม่ให้3 ขวดคือเผาร้าน
ตบได้เลยเผาร้านได้เลย
ฝากร้านหน่อยค่ะ
48 บาทจ้า
แสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
อ่านคอมเมนต์ทันได้ยังไงวะเบียร์อ่านไม่ทันหรอกพึบพับพึบพับขนาดนี้
โอ้อ่านไม่ทัน เธอ ต้องรักเสมอ เดี๋ยวนะคะนะ
ร้องเป็นเปล่ายิ่งกว่าเสียใจอ่ะร้องเป็นเปล่า
เนสกาแฟสมการความผูกพันที่ไม่สิ้นสุด
ร้องให้หนูฟังด้วย
กับบ้านนวัตกรรมมาตรฐาน AP 21-22 พฤศจิกายนนี้ที่ระยองขอนแก่นและนครศรีธรรมราช
อ๋อแต่ว่า
หนูว่ามันเป็นออโคเปิดไม่เป็นมากกว่าใช่ จริงๆเราร้องเพราะนะ กลับมา test test อะไม่ได้มีช่วง test test
มอนไม่ลาจ้ะ
เนี่ยจริงๆอยากให้เปิดเพลงแบบเนี้ยชอบมากลูกค้าคะรู้สึกว่าหนวกหูไหมคะเวลาแม่ค้าร้องเพลง <laughs> รำคาญบอกได้นะเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังอีก
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจจะให้
ไม่ใช่เธอ บอก
บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ รักมีให้เธอให้แต่เธอคนเดียวโปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักดี ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือ
กินได้นะกินได้นะ
ปลาร้าไหม
ไม่ลา
เธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ อยากบอกรักสักครั้งหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
อย่าเพิ่งยำนะเดี๋ยวฉันถ่ายลงเพจเครือให้
ไม่เคยบอกใครจะ
ใครรูปอะไรวะ
ไปแค่เธอ
จะไลฟ์สดลงเพจเครือแป๊บนึง
เอาแล้วไง
แป๊บที่แคปชั่นก่อน
แล้วก็อะไรต่ออ่ะ
หมูยอบวกไข่แดงเค็ม
แล้วกูหาแมสก่อน
ไม่ลาเด้อ
เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ อยากบอกรักสักคนหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
จะหมดอยู่แล้วสวัสดีค่ะ ไม่บอกว่าเริ่มล่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้
มันต้องเอาอีกเครื่องมาดูอ่ะ
จะกลับบ้านกันอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อะไรต่อไข่แดงเหรอ
ยอบวกไข่แดงเค็ม
แป๊บหนึ่งที่รัก
ของสดมาก
อยากบอกรักสักคนหมื่นแสนล้านคำ บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักเธอ ไม่เคยบอกใครเคยบอกไปแค่เธอ
เพิ่มเมนูได้นะคะ
นี่ร้านเบียร์เอยร้านเจ๊เบียร์คนละยำย้ายมาตรงแหลมฉบังนะโลมาสตาร์ใหม่ คือแบบสุดจริงร้านเนี้ย
อะไรคือสุด
สุดจริง
อะไรคือสุด
เจ้าของเจ๊เบียร์สุดจริง
เอาตีขวด
ขี้เมาจริงไหม
ร้านนี้อ่ะร้านตัวเองไม่กินอ่ะ
เออ
ซื้อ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 วันนี้มาอุดหนุนร้านเพื่อน
เออ
ก็นี่ก็ไปอุดหนุนหลายครั้งแล้วป่ะ
ไปพักนึงแล้ว ไปไม่ได้เดี๋ยวเมาเอาตีขวดหนึ่งแล้ว
โอ้
เพลงเพราะมากแล้วบรรยากาศดีมากแล้วแบบ ร้านเนี่ย entertain ดีมากมีอาหารหวานให้กินมีอะไร
เจ้าของร้านขี้เมา
ร้านขี้เมา
ไม่ใช่เจ้าของร้านคนยำมาขี้เมา
คนยำมาขี้เมาเออจัดไป เห็นปะเห็นปะ
แล้วร้านตัวเองอะส่วนมากจะเป็นขายพวกอะไรมียำไหม
เออร้านก็ไม่มียำเหมือนกันแต่มันแบบ ไงไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกก็อร่อยนั่นแหละแต่เป็นยำแบบที่แบบเหมือนยำรวมมิตรยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ คนดู100 กว่าคนแล้ว
เออสวัสดีค่ะ
ในเพจ เครือสหพัฒน์เออ คือแบบต้องมานะถ้าแบบแวะมาคือต้องมาร้านนี้โดยเฉพาะ
อันนี้คือไลฟ์สดในอะไรอะ
ในเพจเครือสหพัฒน์ไง
ตัวเองอันนี้มันมะนาวแท้นะไม่ใช่มะนาวขวดนะ
มะนาวแท้นะบีบเอง
ไม่ได้บีบเองเขาบีบ
แล้วบีบ
ไม่มานั่งแหกหีบีบเองไหม มานั่งแหกหีบีบเองไม่เหนื่อย อ่ะมองที่หน้านี่อ่ะถามอะไรอยากถามอยากว่ามา
เออนี่ คือสมจริงเนาะคือแม่ค้านี่สมจริง
ปากแบบไหน
ปากหมามาก คือแบบเออเห็นใน TikTok ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะเรื่องแม่ค้าปากหมาเนี่ยเออ
ยิ่งกว่า
จริงยิ่งกว่า
ก็วันนั้นก็ไปเมาร้านจะเป็นไงล่ะพินาศมากไฟไหม้หลี่มาก
เออ ขอดูหน่อยนี่เออแบบน่ากินอ่ะน่ากินเวอร์อ่ะ
มันก็เป็นยำมันก็เป็นมะนาวมันอร่อยตรงมะนาวแท้นั่นแหละ
เออ เป็นไงจิ๊บจับจิ๊บจับนี่
ถึงหีเลยอะ
ถึงเนี้ย
เฮ้ยได้แดงขอ อร่อยเว้ยอีดอกคนยำต้องสวยมากเลยอะ
เอาโทรศัพท์มาอ่านคอมเมนต์เลยสิอันนี้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์อ่ะ
อ้าวลืมไปเลยด้านนี้กูก็ไลฟ์สดอยู่ <laughs> ค่ะค่ะยังถือไปเลยค่ะเอาสองเครื่องเลยค่ะเออทำอะไรก็ได้กี่ดอกวันนี้
อีดอกคนดูเท่ากันเลย150 น้องน้องน้องเข้าเพจเพื่ออ่านคอมเมนต์ให้หน่อยดิ
อ๋อเราอ่านไม่ได้เหรอเงี้ย
มันไม่ขึ้นมันขึ้นไม่ครบมันเวลาไลฟ์สดในตัวแอปเพจกับแอปโทรศัพท์มันต่างกัน
อ๋อตัวเองเป็นเจ้าของเพจ
ใช่ใช่
จัดการให้เจ๊เดี๋ยวนี้
อันนี้เดี๋ยวนี้
นี่รู้ไหมนี่เจ้าของเพจคือสหพัฒน์นะ ที่หล่อนต้องทำให้ฉันอย่างนี้
เราต้องทำให้เดี๋ยวนี้
ถ้าหล่อนต้องจัดการให้ฉันถ้าหล่อนไม่จัดการให้ฉันฉันจะไม่ยำให้หล่อน หล่อนชั่วร้ายกับฉันแล้วฉันจะไม่ไปนั่งกินร้านหล่อนอีกแล้ว
รีวิวหน่อยร้านนี้มีอะไรอะไรอะไรคือแบบ signature ของทางร้าน
signature หรอจริงๆละยำเราก็อร่อยเหมือนร้านยำทั่วๆไป ร้านยำของเราอร่อยเหมือนร้านทั่วๆไปเลยตัวเองแต่หนึ่ง เรามีความกิมมิคของเราคือแม่ค้าปากมาๆแล้วก็คือว่าเราก็รสชาติก็โอเคแต่ว่าบริการของเราคือแบบสนุกสนานเน้นแบบเป็นครอบครัวบริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า
อ่า
เจ้าของเพจเครือสหพัฒน์มาแล้วคือแบบว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไหมต้องเป็นคนเรียบร้อยไหม
เออ โอเค
ต้องเป็นคนเรียบร้อยป่ะ
โอเคต้องไม่แล้วแต่เลยเพราะท่าแท้ก็คือเห็นอยู่แล้วไงเห็นท่าแท้อยู่แล้วพี่เบียร์
วันนั้นเนี่ย
เออเห็นท่าแท้พี่เบียร์อยู่แล้วพี่เบียร์ไม่ต้องเรียบร้อยหรอก
ถ้าแท้พี่เบียร์ไม่ใช่
ฝากร้านด้วยนะเจ๊เบียร์คนละยำนะบอกพิกัดร้านหน่อยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน ติดกับร้านค้าข้าวแรง
ข้าวแรง
อ่ะฮะแล้วก็ฝากร้าน 48 บาร์ด้วยค่ะแวะมาแล้วนะคะมาแหลมฉบังนะคะอย่าลืมแวะมา ร้าน 48 บาร์นะคะเป็นร้านสไตล์แบบว่ากึ่ง
เออ
pub and restaurant นะคะแล้วก็แบบว่า สไตล์แบบนั่งดอกทองดอกทองเก๋ๆได้นะคะจิกผู้ชายกระเทยในนั้นเยอะมือกลองมือเบสนะคะนักร้องหล่อแล้วก็เสียงเพราะนะคะ FC ฉันไม่ใช่คนดี FC ฉันไม่มีคนดีไม่มี
โอเค ไม่มีคนดีใช่ไหม
FC ไม่มีคนดีเลย
ไม่มีคนดี
มีแต่คนบ้าทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเจ๊ก็ไม่ใช่คนดี โอเคขอจบไลฟ์สดแล้วนะเดี๋ยวขอบอกแล้วของพี่แค่สดจริงนะดูแซลมอนดูหอยตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวเบลอเลยนะ
จริงๆแล้วของวัตถุดิบของเราก็ทั่วไปเหมือนคนอื่นนั่นแหละ เขาว่าไง
อ่ะ
<laughs> มีผีไหมมีผีมีผีมีผี
โอเค bye bye นะฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามร้านเจ๊เบียร์นะจ๊ะบ๊ายบาย
ฟังนะรู้อะไรไม่เท่ารู้ตัวตนค่ะอ่านแต่โซเชียลต้องมาสัมผัสเอง
โอเค ต้องมาสัมผัสเองเท่านั้นนะจ๊ะ
ตัวจริงปากหมา
ตัวจริงปากหมาอันนี้เรื่อง
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งนะยอมรับอันนี้เรื่องจริง
แต่เรื่อง entertain ก็ยืนหนึ่งเหมือนกัน
ก็ยืนหนึ่งอา service นางยืนหนึ่งจริง
เป็นคนที่ service ดีแล้วก็แบบนี้ไม่เคยโดนลูกค้าตบไม่เคยด่าลูกค้าอ่ะแค่นี้พอจบ
เออ โอเคโดนดัก
แถมได้แถม
เออโดนดักตีนอกร้านอย่างเดียว
โดนดักเย่เย่มารุโกะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยสวัสดีค่ะ
ถึงอยู่ด้วยกันได้ไงเจ๊ สวัสดีจ้าลูกค้าจ๋ามาสะดึกเชียวนะคะ <laughs> เพิ่งเลิกงานเหรอคะอย่าใช้คำว่าทางผ่านสิน้อยใจ ตั้งใจแวะหรือว่ายังไง
ค่ะของเท่าไหร่เอ่ยโอนเลยโอนโอนขอโอนนะคะ
ยอกลับบ้าน
ต่อยอกลับบ้าน
สาม
ยอกี่ถุงอะ
สาม
ยอสามถุง ไอ้นี่ไปเอายอในตู้เย็นมา
เท่าไหร่นะ
ไอ้หนุ่มไม่อ่านเหม็นคนหนุ่มไม่อ่าน
หนูเห็นโปรโมทลงเพจเครือสหพัฒน์ใช่ปะแต่เพจเครือมีสองเพจเพจของหนูเพจหนึ่งกับเพจพี่ชายหนูอีกเพจหนึ่งแต่ของหนูอาจจะใช้คำว่าเครือสหพัฒน์แหลมฉบังแต่ของพี่ชายหนูจะมีคำว่าชลบุรีลงท้าย แต่คุณภาพร้านคุณภาพเพจก็เท่ากันแหละแต่เพจหนูถ้าโปรโมทตามอาหารจะเยอะกว่าหนูจะให้ดูโพสต์ที่โปรโมทร้านหนู
เราต้องรักเราต้องช่วยเจ๊
ได้
ต้องช่วยเจ๊ไม่ใช่ปล่อยให้คนมากัดรีหูเจ๊อยู่
ถ้าเป็นเจ๊เบียร์หนู ช่วยถวายหัวไม่ต้องกลัวหรอก
ไอ้เวลาฉันเมาฉันก็เมาร้านหลอดเนี่ยฉันเปลี่ยนพิกัดแล้วอะ แต่พิกัดร้านหลอดงานดีนะ
คนเข้าถึงโพสต์หนูอย่างหนูโพสต์ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี้ยคนเห็น50,000แต่ของพี่ชายหนูอะไม่เท่าของหนูหรอกของหนูใหญ่ของหนูเยอะกว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโพสต์ของเมื่อวานโปรโมชั่นร้านหนูอะคนเห็นอะ180,000คนอะ180,000คนกดไลค์1,900เนี้ยคนแชร์700กว่าซึ่ง เห็น ทำไมคนกดไลค์500แบบเออทำไมไม่มาทำไมพี่เบียร์ไม่บอกกูว่าพี่จะโปรโมทร้านหนูทำให้ฟรีก็ได้นะจะไป
ก็
แปะ
ไม่รู้ไง
เออ
ก็มันเอาจริงเราไม่รู้เราโง่จบ
เออถ้าบอกพี่เบียร์เดี๋ยวหนูเสกให้แป๊บเดียวแล้วแบบคอนเทนต์หรือคำพูดอะไรหนูคิดให้ไวกว่า ถ้าบอกจะบอกโปรโมทร้านฝากหนูเลยอะ ไม่ต้องจ้าง
add เฟซไปได้
add อ่ะเอาเฟซพี่ไป
เดี๋ยวแบตมันจะตัดไปนะคะ
ซึ่งแบบตัวของอีกคนหนึ่งอ่ะแบบหนูไม่ได้รู้จักเลยนะ
ตอนไม่เมาเรียบร้อยนะตอนไม่เมาเรียบร้อยนะ
รู้จักต่อย
ตอนไม่เมาพี่เบียร์เป็นคนดีคนหนึ่งลูก
เขาพูดไม่ดีอ่ะแต่ละเอียด
หลังจากนั้น จ้างแม่มันเถอะ <laughs> หลังจากนั้น
โพสต์เมื่อ
ก็วินาศสันตโลไปเลย
ไลค์เท่าไหร่เนี่ยหนูเห็นดูอ่ะหนูโปรโมทร้านหนูไลค์ตั้ง1,800 1,900แชร์ตั้งเกือบพันกว่าคนอะไรเงี้ยหนูช่วยโปรโมทเพจนั้นคืออะไรวะทำไมไม่มาบอกเราว่าเราทำให้ก็ได้มันจะไปเสียตังค์ทำไม
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
เท่าไหร่วะเนี่ย
500 กว่า
เออคนแชร์60กว่าคนคืออะไรวะเราของเราโพสแค่วันเดียวเองแบบคนแชร์ตั้ง700 800
โอ้ คนแชร์น่ากลัวมากอีดอก
เออ